มา Laneige Weekend with yinwar
ไหนบอกไม่ react อันเก่าไง
มันอยากดูไง
คืออยากดูเฉยๆเว้ย
อันนี้มันคืออันเก่า
แต่เสือกมี react ตลอดเลย
MV สื่อรัก ดื้อนักเดี๋ยวเจอเลย
อีบ้าเอ้ย
EP 8ก่อนนะ ทำแบบ
เกลียดเสียงเก้าอี้มึงอะมึงเอานี่มานั่งไป
ทำแบบ Star Wars อะทำแบบ
มึงไปเอานี่มานั่ง
Star Wars แล้วค่อยย้อน
เราจะไม่เรียงตาม EP
อันนี้ที่มีสไปไม่ใช่สไปเดอร์แมนใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ติดใจสไปเดอร์แมน อยู่ๆก็ชอบมาวิล
ขายป่ะครับ
ขายดีครับ
เท่าไหร่
1,700
ดูตาดิ
ทั้งวันทั้งคืนเลยวะเนี่ย
ชอบมากเลยอะ
ก็ไม่ติดนะ
ขนาด
50 ml
ไม่หมายถึงอะไรนะ
ไม่ได้จะมาซื้อร้านเนี่ยนะ
เขาซื้อลาเนจไงแต่
ก็ได้
ขนาด
ว่าอย่าเพิ่งขาย
เออเหนื่อย
เข้ารายการก่อนไอ้นี่หมายถึงขายเลย
การชิปนี่มันเหนื่อยเหมือนกันนะ
เมื่อยหน้า
ลาเนจเนี่ยมันดี
ครับ
Laneige Weekend with หยิ่นวอร์ EP นี้
EP นี้ก็
ก็ยังอยู่ที่กรุงเทพเหมือนเดิมเพราะว่ามัน
ใช่
พี่วอน่ารักจังเลยอ่ะ
คือวันเดียวกับ EP ที่แล้ว
ก็ไงก็แค่เปลี่ยนเสื้อ
เนาะ ตอนนั้นพี่วอยยังแบบว่า
ตัว
มีแจม
ยังเป็นแบบมีแจม
นี้ครับเราจะมาถ่าย MV แบบใหม่ ก็คือเพลงยังไม่รู้จะเป็นยังไงแหละช้าเร็วหรือว่าเพลงรักหรือเพลงเศร้าแต่ไปชม
คนตัดเก่งสัตว์อะอันเนี้ย
MV กันก่อนได้เลย
ใช่ ซึ่งแน่นอนว่าเพลงนี้ผมไม่ได้ร้องด้วย แต่ก็มาเล่น
คุณไปดู MV ก่อนเพลงค่อยว่ากันมันใส่ได้ทุกเพลงแหละ
เอาแน่
ไม่รู้ถ่ายไว้ก่อน
มันได้หมดอยู่แล้วเดี๋ยวเราใส่ไว้ทุก mood มันจะเป็นเศร้า happy อะไรเดี๋ยวเราใส่ให้หมด ทีนี้ใครมีแต่เพลงไม่มี MV เอา MV เอาภาพเรามาโปะแล้วมันใช้ได้กับทุกเพลงปะเริ่มเลย
มันทำให้เรารู้ไงว่าจริงๆแล้วเบื้องหลัง
เที่ยวด้วยกันสองคนตรงนี้ขอให้เขาถ่ายรูปให้นะคะ
มันไม่ได้หวานหรอกนะ
ของเพลงหวานอ่ะเออมันไม่ได้
เฮ้ยทำไมไม่เป็นตัวเองเลยอะ เอาขอแบบเป็นตัวเองสมมติไม่มีกล้อง
นี่พี่ฝนเหรอ
อันนี้ก็คือเดี๋ยวมึงจะถ่ายให้มันถ่าย
โอเค
ไอตอนไม่ตรงเนี้ยอันนี้ไปก่อนแต่ตอนหลับตาเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นซ่อนแอบ
ได้
ร้านตรงข้ามหันมามองกันหมดเลยเชีย
มา
เฮ้ยเธอ มึงโคตรสวยอะถ่ายรูปให้หน่อยดิ
เออ
เฮ้ยได้ดิ
ขอแบบเท่ๆนะ
โอเค ขวานิดนึง
ไม่ชัดเลย
ซ้ายนิดหน่อย เอาหน้าขึ้นนิดนึงเอาลงนิดหน่อย
ที่เดิมเลย
<laughs> เฮ้ยเขาเขินแบบ
เขารู้ใจกันเนาะ
โอ้ย
อืม
เรามาเซลฟี่กันปะ
แล้วดูมือ โฟกัสแขนซ้ายเฮ้ยดีนะ
เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวนะมีคนโทรมา ฮัลโหล โอเคโอเค
เอ้ย เนี่ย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 
เหมือนในคลิปอะที่แบบปัดกันเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยๆหันไปเห็นกล้อง เป็นไงล่ะ MV ว้าว โมโกวาโกดีดีดีนะ
น่ารักเนาะ
ชอบอ่ะ
คือถ้าไม่ใช่สองคนเนี้ยมันไม่ได้อะ <laughs> เขาเล่นกันจนรู้ใจแล้วปะ
เหี้ย
โคตรแบบรู้จังหวะ
เหนื่อย
อะไรวะเนี่ย
เว้ยพี่วอนน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ย อ่อยอ่ะ อื้อหือ หาเรื่องโดนตัวกัน
แล้วกูเนี่ย เคยดูแล้วได้ข่าว
เคยดูแล้ว แล้วไม่ได้ดูรอบเดียวด้วย คิดถึงไอติม
มึงหนึ่ง EP เนี่ย เอาจริงๆนะมันแทบไม่มีอะไรเลย กูอยากทำรายการแบบนี้มากเหมือนกันนะ
แต่เรา
โยโยโย
แบบ yinwar
โอ้ย
โย
คิดถึงเต้นไอติมวันนั้นอะ
โอ้ย
ว้าเหนื่อย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เหนื่อยมาก
เฮ้ยแต่คุณเต้นมาทั้งวันเนี่ยหน้าคุณดูไม่เหนื่อยนะ
อ่ะมันก็แน่นอนอยู่แล้วที่หน้าผมไม่ยมเพราะผมมีนี่เลย Laneige Water Bank Serum
เฮ้ยนี่วางไว้อยู่ข้างหลังเราเลยเหรอ
นี่ตัวนี้เลย นั่นไงทุกที่ก็มี
เขาวางไว้อย่างนี้เลยเหรอ
HA ไว้ด้วยนะครับผมช่วยให้ตัวผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยซึมได้ล้ำลึกซะยิ่งกว่าเดิมเฮ้ยน่ารักไหม
นอกจากเซรั่มนะ
อ่าฮะ
นี่เขายังมีตัวครีมด้วยนะฮะเอาไว้ใช้คู่กันแล้ว
ทำกระปุกน่ารักเนาะ ชอบ
อืม
ต้องบอกว่าดีไซน์เขาเนี่ยสุดล้ำอ่ะไหนลองเปิดให้ดู
ดีไซน์อะ
จริงไม่ต้องเป็นต้องดึงออกไม่ต้องอะไรคือเวลาเราใช้แล้วแค่บิด
ชิมคี
ปั๊มปั๊มปั๊มออกมาใช้จบอันนี้เป็น Water Bank Serum นะครับขนาด 50 ml ราคาที่เราคุยกันไว้
ครับผม
ชอบหยิน
ตอนแรก
1,700 บาท
ลุกตอนนั้นอ่ะมันแบบ
ผมหมายถึงอันนี้
พี่วีอ่ะ
ใช่
ขายไหมคนเขาตามหากันค่อนประเทศ
ยังไม่พอนี่ด้านหลังเรา
ตัวนี้เป็นตัวซึ่งแน่นอนครับสำหรับใครที่งงนะครับโหเยอะแยะไปหมดเราจะเรียงขั้นตอนให้ดูนะครับเริ่มด้วย1นะครับโฟม
ครับผม นี่เลยโทนเนอร์ฮะ
เซรั่ม
น่าจะหนักนะดูดิเส้นเลือดขึ้นเลย
emulsion แล้วก็ตามด้วยครีมนะครับสีสวยมากเลยอ่ะน่าเอาไปใช้มากทุกคน
น่ารักกุ๊กกิ๊กมาก
มันยังไงอ่ะมันก็ต้องไปเคาน์เตอร์แบรนด์ Laneige แล้ว
ครับผม
หาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์แบรนด์ Laneige ทุกสาขาเลยครับ แล้วก็ทาง LINE เนี่ย @laneige_chat&shop นะครับ
ตอนนี้ก็คือเมื่อกี้เราเต้นไปแล้วเดี๋ยวเรากำลังขอให้เขาไปตัดต่อก่อนแป๊บนึง
รอ process การตัดต่อนิดนึงนะครับระหว่างที่เราเข้าไปกินอะไรหวานๆหน่อยแต่นี้มันเป็นร้านที่พิเศษมาก
อ๋อไอติม
อืม
เพราะว่า
อันนี้คือคลิปไอ
น่ากินเหมือน
เพราะว่ามัน
ติมนะ
กันนะ
เป็นไอศครีมที่
ไอติมอ่ะ
แล้วมันจะเปลี่ยนไปตาม season
เรียกได้ว่าแปลก
แปลกมาก
จะไม่เหมือนกันทุกเดือนจะไม่ซ้ำ
อยากลองไปกินอ่ะ
เป็นแบบ ไอติมโอมากาเสะเหรอ
จริงคือแบบ chef's table ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาจะเอาอะไรมาให้เราทานกันนะครับ
ไอติมไม่แปลกหรอกสองคนเนี้ยแปลก โอ้ยเหมือนแฟนไปซื้อไอติมนะเนี่ย
ไม่ใช่เหมือนอ่ะ
เป็นแฟนไปซื้อทุเรียน เราอยากกินที่มันเป็นเย็นตาโฟอ่ะ
เออ
อยู่แถวไหนนะอยู่แถวไหนนะ
น่ากินอ่ะ
เราก็มาพักทานไอศครีมกันหน่อย
เราไปชิมไหม
ใช่ครับซึ่งต้องบอกว่าความพิเศษของมันเนี่ยก็คือ
ซึ่งคุณงงไหมว่า
นี่ เห็นไหม
ทำไมเราต้องกินกับเกี๊ยว
เพราะว่าไอติมเนี้ยมันเป็นไอติมรสเย็นตาโฟ
ที่ร้านเขาไม่ได้ล้อเล่นเขามีตะเกียบ ไปให้จริงๆเขาบอกว่ามันต้องกินกับตะเกียบนะเรามาพูดรสให้ครบก่อนดีกว่าอันนี้เป็นรสโรเซ่โฮกาเด้นนะครับ
และนี้ก็เป็นรสส้มขิงครับ
ซึ่งผมเดาได้ว่าเมื่อคุณที่ดูอยู่อ่ะคุณคงไม่มีทางได้กิน
ใช่เดี๋ยวเขาทำเป็นเดือนต่อเดือนรีวิวดีกว่า
กวนตีนไหม
มันแปลกใหม่มากนะคือมันไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่แค่เราแค่อาจจะยังไม่ชินนั่งเผ็ดด้วยจริงเหรอลองเลย
มันเป็น feel ไหน
มัน
มันคือเย็นตาโฟ
คือเย็นตาโฟสีชมพูที่ราดก๋วยเตี๋ยว
เอาไปเวฟแล้วก็เอาบะหมี่ลงมา
เฮ้ยแต่ว่ามันกลมกล่อมแล้วมากินกับเกี๊ยวแล้ว
อยากกินอ่ะ
ใช่
เฮ้ยมันดีมันดีแต่ว่าที่สำคัญอ่ะมันแอบเผ็ดด้วย
เอออยากลองอ่ะ
มันอยู่ไหน
เนี่ยเกี๊ยวดี
แปลกใหม่แปลกใหม่
ผมจะวางแล้วผมจะไปชิมรสถัดไปละ
พี่บอกไม่รู้
โฮกาเด้น
โมกาเด้นโรเซ่
พี่วออ่ะ
โหชัดแบบเห็นหนวดหยิ่นเลย
ผมเดาถูกต้องโอ้โหใช่
อร่อยปะ
อร่อยอร่อย
อร่อยกับเดาถูกต้องเลยแต่แค่แบบมันไม่มีความซ่าอยู่แล้วแบบเบียร์มันจะซ่าหน่อยอันนี้มันไม่ซ่าละซึ่งพอผมลองชิมสองรสนี้แล้วอะมันเหมือนจริงมากดังนั้น
อยากกินอ่ะ
อืมใช่
กูเริ่มเครียดแล้วว่าต้มขิงมันเป็นยังไงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียรสชาติผมจะเปลี่ยนช้อนเพื่อชิมส้มขิง เผ็ดคอแล้ว พี่แค่ดมขิงมาเป็นตอนเลย เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
รู้สึกถึงความชุ่มคอ รู้สึกเป็นไง
เห็นหนวด
พี่วอก็มีหนวด
และที่สำคัญร้านนี้
เธอเห็นตรงนี้แหละ
นะ
ไม่งบเครื่องด้วยขิงแบบ ทั้งสวนอะ
มันชุ่มคอ
น่ารักจังเลย
เฮ้ยดีดีอันนี้ดี
พี่วอมันแบบ
อ่ะ
ชอบเลย
ว่า คือมันแบบสวยมากเนาะ
ระหว่าง เราก็อยากจะให้
มันใส่เสื้อยืดสีเหลือง
คนได้ตอบ
มีสีเหลืองพระด้วย
ที่ไม่เซ็ตผม
เพราะฉะนั้นคือเดี๋ยวเราจะถามไปเธอสองคนเป็นจะตอบใช่กับไม่ใช่อาจจะแต่ว่าฉันจะถามแบบสมมติฉันถามเธอกับจะเป็นเรื่องอีกคนนึงเธอต้องเดาให้ถูกด้วย
แล้วก็คือแบบคงทาแป้งทาลิปมันนิดหน่อยมึง แต่แบบหน้าแบบ อมชมพูแบบ
ตอนเป็นน้อง
โอ
อ๋อ
ม้าก็หน้าอย่าง
เคไหม
โอเคนะ
นี้นะ
อันดับแรก
หน้าทะนุถนอมอ่ะ
ร่างของวอ
หน้าแบบบี้แก้มอ่ะ
มีคนชื่อเก๋ จริงหรือไม่
ไม่ แน่นอนอยู่แล้วเขามาจากตระกูลชาวอังกฤษถ้าเคยอยู่แล้วถ้ามันคือแบบที่เรียกกันวออะไรคือไม่ใช่นะมันต้องแบบ
ตอนยิ้มอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่นะเป็นลูกอ่ะ
วอ วอเป็นแบบมาอยู่ไทยเพื่อให้มันง่ายต่อการออกเสียงครับน้องวอน้องวอแต่จริงๆแล้วชื่อวอ
คุณเฉลยค่ะ คุณมีญาติชื่อเก๋ไหมคะ
ผมเฉลยแล้วกันว่า เอาจริงผมก็ไม่รู้ผมตอบไม่ก่อนเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเท่าที่รู้ไม่มีครับ
คุณเก่งนะต่อไปค่ะบ้านของคุณหยิ่นณปัจจุบันมีห้องน้ำ3ห้องน้ำใช่หรือไม่คะคุณวอ
ไม่เก่งหรอก
ผมว่า ไม่ใช่ อันนี้ผมตามทฤษฎีนะบ้านเขาน่าจะมีอย่างต่ำ4ห้องนอนใช่ไหมแล้วห้องน้ำมันน่าจะต้องเป็นแยกห้อง
ความจริงคือ ก็อยู่แหละแต่ทำเป็นพูดให้แบบว่า
แต่ละห้อง ผมคิดว่าน่าจะมีเกิน3
เกิน3ห้องน้ำ
เกิน3 ห้องน้ำ
เกิน 3ห้องน้ำคุณหยิ่นคุณเฉลยค่ะ
สามห้องน้ำ
อืม
คุณไม่เป็นแฟนพันธุ์แท้เลย
แต่ผมมีสี่ได้เพราะว่าอีกหนึ่งห้องน้ำผมเป็นตู้เย็น
อ่ะก็จริง
ก็เยี่ยวแต่ตู้เย็น
คุณตอบผิดค่ะคุณ
แหม
แหมจะให้เขาดูใครได้นะ
ไม่ใช่เป็นแฟนพันธุ์แท้เขาแล้ว ต่อไปค่ะคุณวอมีน้องสาวชื่อแววใช่หรือไม่
มันไม่ใช่อยู่แล้ว น้องเขาไม่ได้ชื่อแววอยู่แล้ว
น้องเขาชื่ออะไร
ฮะ
น้องเขาชื่ออะไร
คิดคำอังกฤษอยู่ไม่ใช่เลยหรอกรู้เป็นแบบนามแฝงที่มาใช้ในไทยชื่อแบบ น้องทอแต่จริงๆแล้วมันจะคำว่าแบบน้องครัว เป็นการแบบเทน้ำ
อ้าวเหรอ
น้องครัว
คุณเฉลยค่ะน้องคุณชื่อแววใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ แวว โอ้โหชื่อแวว คุณก็คือแบบตั้งมาให้แบบทายถูกอยู่แล้ว แวว
แล้วน้องชื่ออะไรน้องสาวชื่ออะไร
พอ
จริงไหมเนี่ย
ใช่ใช่
พี่สาวชื่อ
ชื่อกันเป็นไงความเชื่อมโยงไม่มีครับ
บ้านเราไม่เชื่อมโยงนะ
บอกถามว่าเอ๊ะ ทำไมถึงตั้งชื่อลูกสามคนอย่างนั้น
ก็อยากตั้ง
ก็อยากตั้ง
ก็ลูกกูก็ลูกกูทำไม
ส่วนอีกหนึ่งชนิดคุณไม่รู้มาก่อนว่าเขาเล่นระนาดเป็นอันนี้จริงหรือไม่จริงคะ
ไม่จริงครับเขาไม่เคยพูดถึงเลยคือถ้าเกิดคนมันเล่นเป็นนะเวลาไปทำงานหรือไปเจออะไรเงี้ยมันอาจจะแบบมีการออกท่าออก
เห็นแหละ
ยังไม่เคย
แต่มันยังไม่เคยเจอการออกท่าทางของระนาดเลยผมว่าเล่นไม่เป็น
หมายถึงว่าไม่ได้เจอลานาด
เห็นไหม
คุณวอเฉลยค่ะ
เพราะว่าเล่นเกม
ตึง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 เอาจริงๆเป็น
ขุนอิน
ใช่เพราะเล่นเล่นแบบตอนประถมเนี่ยตอนประถมอยู่บ้านมีระนาดเอกเลยก็ดูขุนอินอ่ะแล้วอินแล้วก็มีระนาดเล่น
กูว่ากูเล่นระนาดเป็นไหม
เป็น
ไม่แต่ว่าไม่ได้เก่งแบบขั้นแบบ
น่ากลัวเหมือนกันนะ
ระนาด
กับแบบเปิดบ้านมาแตงวันดี
ตรึงตรึง
ก็เลยชอบทำน้ำพริกหนุ่มให้
เป็นขุนอินเลย
แต่กูมีซอยอยู่บนบ้านนะ
คุณยายกิน จริงหรือไม่คะ
นี่ชอบทำน้ำพริกหนุ่ม
ไม่จริงครับยิ่งสนิทอะยิ่งไม่ทำให้ซื้อเป็นไม่ได้แต่ทำอ่ะไม่น่า
เขาตัดพอปะ
ไม่น่าไม่น่า
เออ
คุณเฉลย
จริงๆมันก้ำกึ่งนะอ่ะตอบว่าเคยแล้วกันเพราะว่าทำด้วยกันแล้วเขาก็กินแต่ถ้าเกิดแบบความหมายคือหมายถึงว่าตั้งใจทำไปให้กินไม่เคย
ก็อันนี้ไปช่วยทำ
ตั้ง
ต่อไปค่ะคุณหญิงชอบใส่กางเกงในแบบคลีฟคือแบบที่เป็นเว้าสูงจริงหรือไม่คะ
ต้องถามว่า คุณไปรู้มาได้ยังไงดีวะ
ที่ฉัน
โอ้ก้ำกึ่งผมว่ามีสองแบบเลยอะที่เขาใส่
คุณไม่รู้ได้ไง
ผมเคยเห็นเหมือนกัน
ต้องตอบค่ะว่าเขาชอบใส่กางเกงในแบบคลีฟใช่ไหมคะ
บ้า
เอาไว้เดี๋ยวนะคำถามคือชอบใส่ไหมแต่ถามว่าเคยใส่ไหมอะไรเงี้ย
ผมว่าไม่ชอบหรอก
ไม่ชอบ
เขาเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดแบบนั้นน่ะมันอาจจะทำให้เขาเกิดการเสียดสีจนไประคายเคืองระหว่างง่ามขาของเขา ผมไม่
คุณหญิง
ก็จริงๆคือไม่ชอบ ไม่ชอบพูดเลยกล้าพูดเลยว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยซื้อกางเกงในเองเลยคือยายผมจะชอบซื้อมาให้เมื่อก่อนจะซื้อกางเกงในตลาดแต่ผมเป็นคนที่ใช้ของแล้วแบบ
เหมือนตอนเราดูรายการหนุ่มใส่ขยะ
เออ
ก็ใช้ไปเรื่อยจนกว่ามันจะพังอะแต่กางเกงในตลาดถ้าเกิดพอมันย้วยปุ๊บมันจะทำให้แบบ
ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยซื้อเอง
mini heart โผล่นะ
เนี่ย
เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยชอบ
อันสุดท้ายใครชอบเอาตดให้ดมมากกว่ากัน
เราว่าพี่วอ จำไม่ได้แล้วนะพี่วอไหม
ตดแล้วให้คนอื่นดม
ผม ยายก็ทำเคยทำให้ใส่คือคนเราอ่ะก็คืออย่างตดมันเป็นแก๊สถูกป่ะเวลาเราจะตดเราก็จะเอามือไปลองแล้วพอเราตดปุ๊บลองไม่แล้วเราก็กำไว้
ให้มันติดมือ
มันก็ปิดรูไว้แก๊สมันก็จะหมุนอยู่อย่างเงี้ยแล้วในเวลาอันเร็วอ่ะเราก็แบบปล่อยเลย
ชอบทำมากเลย
โอ้
คือแม่งจะแบบ ตุ้มแล้วมันก็จะ ขมคอนิดนึงมันเอาไว้แบบเป็นอาวุธเอาไว้แกล้งคนสนิทแต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นคนหลอกขี้เขินนิดนึงถ้าเกิดเกี่ยวอะไรที่มันสกปรกหรืออะไรเขาจะแบบไปจัดการตัวเองแต่ผมเลยเดาว่าอะไรแบบเนี้ยไม่น่าจะทำใส่คนอื่น
คือไปจัดการดมเอง วันนี้เราก็ต้องลาตรงนี้แล้วกันก็ขอบคุณสถานที่นะครับไอติมไอศครีมจริงๆนะครับ
จริงๆ ครับผม
ก็จริงๆแหละ
ก็จริงใช่
ครับ
ก็สำหรับ week หน้าเราจะไปทำ Laneige Weekend with yinwar ที่ไหนก็อยากให้ติดตามนะครับและที่สำคัญสุดๆเลยต้องขอขอบคุณ Laneige ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ต้องการแบบบำรุงผิวหน้าใดๆที่แบบเราได้แนะนำไปก็
เอาจริงเขานั่งใกล้กันมากเลย
ไปที่เคาน์เตอร์แบรนด์ Laneige เลยนะครับผมว่าหรือที่ไหนนะ
โต๊ะมันกว้างแค่เนี้ย
ไลน์นะครับ @laneige_shop ครับผม ก็ไปสั่งซื้อกันได้
สรุปเท่าไหร่
1,700
ใช่จริง
1,700 ทั้งวันทั้งคืนนะน่าสนใจ
ครับผมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ไป ให้ทุกคนได้ดูครับ
โอ้ยหวังว่าเราจะได้แจกไอ้นี่ไปแล้วนะเมื่อสัปดาห์ก่อนนะไอ้ตัว
มองหน้ากันใกล้มากเลยเนาะ
ซีรีส์อ่ะ
มันใกล้อ่ะ
แสน sub แล้วนะไปแล้ววันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ไป
เฮ้ยไปดู MV เลย
หยิ่นวอร์เหมือนโตมากับลาเนจเหมือนกันเนาะ
เสร็จแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่รู้นะครับว่าเป็นเพลงอะไรนะครับแล้วก็
มีแต่ MV ยังไม่มีเพลง
กูนับถือคนตัดเลย
มี MV เปล่าๆแต่ว่าเขาน่าจะตัดเสร็จแล้วแหละ
เก่งอ่ะ
น่าจะเหมาะน่าจะเข้ากันที่สุด
ตัดความแปลกให้ดูแบบ
เราไปดูเลยไหมล่ะ
ไปดูกันเลย
สวีทอะสวีวีวีอ่ะ
อืม
ไป
ดูดิ ตัดออกมาได้ไงวะ ดูดิ
ปรับเป็น slow ไง
อ่าใช่ใช่
พอเป็น slow อะไรก็ดูแบบ
น่ารักอ่ะ
เหมือนคลิปพรีเวดดิ้ง เออ อันเนี้ยน่ารัก อุ้ย เอาจริงปะเหมือนใน TikTok แหละ
เออจริง
ตัดกันมาได้ไงเหรอ คือบางช็อตคือแบบแม่งไม่ใช่
พวกคีซิปก็อย่างเงี้ยแหละ แสดงว่าช่างตัดต้องคีซิปเหมือนกันนะ แล้วเราก็กลับมาแอคหยิ่นวอร์
อยู่ดี
อยู่ดี
สุดท้ายต้องไปทำกลรักรุ่นพี่เว้ย
อ่า
อยากดูคิดถึงวีมาร์ค พอแล้ว Good night กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
very good
ไม่รู้ขึ้นตรงไหน
ไม่ได้ขึ้นที่จริงแล้วอะ